สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจสซี่จะมาแชร์สูตรทำผักดองผัดหมูสามชั้นจ้า วัตถุดิบที่ต้องเตรียมง่ายมากเลย ก็แค่ กระเทียมสับประมาณ 5 กลีบ พริกแดงจินดาซอย แล้วก็ผักดองวันนี้เจสซี่ใช้ชนิดนี้นะคะ เอามาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้ความเค็มมันหายไป หมู3ชั้น 300 กรัม เชือดหนังออกนะคะ ถ้าใครอยากกินหนังไม่เชือดออกก็ได้ วิธีเชือดหนังของเจสซี่ใช้วิธีนี้นะคะ กดมีดลงไปใต้หนังหมู แล้วค่อยๆดึง แล้วค่อยๆเชือดมันลงไปอย่างนี้ ตามทางมันเลย ระหว่างเชือดก็อย่าลืมนะคะ มีดต้องคม แล้วก็มือก็ต้องระวังด้วยนะจ๊ะ นี่ค่อยๆดึง ค่อยๆเชือดมันไปแบบนี้ หนังหมูของเราก็หลุดออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย ทิ้งได้เลยนะคะ นำหมูสามชั้นของเราเชือดเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กประมาณนี้ก็ได้แล้ว โอเค วัตถุดิบทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้ว เรามาลงมือทำกันเลย เทน้ำมันลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟกลาง น้ำมันร้อนแล้วค่อยใส่กระเทียมสับของเราลงไปผัดจนหอม ต้องคอยคลุกเคล้ามันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมไหม้ เมนูที่แนะนำวันนี้ดังที่สุดเลยในเมืองจีนหรือในมาเลเซีย กินในวันฤดูร้อนๆ เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ต้องกินในฤดูเย็น กินกับข้าวต้มหรือกินกับข้าวสวยเนี่ย perfect เลยแหละ หลังจากกระเทียมเราหอมแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นของเราลงไปผัดเลยจ้ะ ผัดไปผัดมาแล้วอย่าลืมนะคะ พลิกไปอีกด้านหนึ่งหมูสามชั้นของเราจะได้กรอบๆพอกรอบหรือทอดได้ที่อย่างนี้แล้ว เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง พอคลุกคลิก หลังจากนั้นก็ใส่ผักดองของเราลงไปเลย ผัดให้เข้ากัน ผัดจนหมูของเราสุกเลยนะคะ พอหมูของเราสุกแล้วเราก็มาเติมรสชาติได้เลย น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาวใช้ 1 ช้อนชาก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าผักดองของเราเค็มมากๆ ล้างน้ำแล้ว แช่น้ำแล้วมันก็ยังเค็มอยู่ ผัดไปผัดมา ผัดให้เข้ากันก็พอแล้วนะคะ หลังจากนั้นสุดท้ายเราค่อยใส่พริกแดงจินดาของเราลงไป ผัดแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วค่ะ พริกแดงจะทำให้สีสวยและเผ็ดอ่อนๆ ผัดไปสักพักหนึ่งก็ได้แล้ว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จหมูสามชั้นผัดผักดองสไตล์คนจีน มาลองชิมกันว่าหน้าตาและรสชาติจะอร่อยอย่างที่พูดไหม หน้าตานี่รับประกันเลยว่าอร่อยสุดๆ ทุกคนลองทำตามดูนะคะ แล้วจะติดใจกินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยก็อร่อย ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ